สุดอะไร
สุดแล้ว
สุดแล้ว
ใส่ฟิลเตอร์ให้เด้อหน้า
จี้ใส่เจ้าคือมืดแท้บ่
หน้าแห้งดำอยู่
จะมืดจังบ่
เสียนหา <laughs> เสียนหาก่อนฉัน
เสียนหามาก็ยังมืดอยู่เลยน่ะ
<laughs> เออ อย่าลืมอย่าลืมใส่ฟิลเตอร์ให้ข่อยได้
เฮ้อ
ไอ้เบิดเนาะเงียบเด้ หมอฮับชับ
บ่ครับจ้ะ
โทรฮับกินนี่พูด อยู่ แม่กับลูกอ่อนเพิ่น
สมว่าประธานป้องมาจาก
อย่าเป็นน้ำข้นได้เป็นน้ำข้นข่อยเบิ่งนี่
โอ้ยบดพื้นแต่แม่นบ้านนี่ <laughs> นี่พ่อพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก่าคือเดิมเด้อดอนดาบาอยู่ทางในและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเลย อ่าเนาะวันนี้ก็เข้ามา บ้านน้องโมเนาะแต่ว่าน้องโมเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขาทางเข้ามาน่ะป้าเพิ่นเด่นบุญบั้งไฟกันไหมพี่น้องแต่ว่าแม่น้องเปลวก็ยังบ่ทันละ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเด่นเป็นแต่ม่วนนะพี่น้องมี แบบเป็นกลุ่มใหญ่ไปเลยนะพี่น้องมีแต่คนโตดำๆทั้งนั้นเลยมื้อนี้ อ้าเจ้า โอ้น้องโมใส่ก็สิไปเพิ่นแหละ กับลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องไปดินบุญไอ้บั้งไฟใหญ่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนสิไปนี่ก็ระวังน้องโมบ่อยู่เนาะแม่น้องเปียกสิพาให้พี่น้องไปดินน้ำแม่เอ้ยล่าเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเก็บไม้เก็บตอกอยู่จักเพิ่น พากันมาเก็บไม้เก็บตอกเห็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งไปแวะไปดินน้ำเพิ่นได้เนาะ ระวังรอน้องโมมาให้พี่น้องเอ้ย ดีแต่ว่าแหลดมกเท่ามานี่เนาะ บ่ค่อยแหลดบันไดมานี่ ว้าพากันมาเฮ็ดหยังอะนี่
มาเก็บไม้คืนเมื่ออ้อยใช้
เออมาเก็บไม้พื้น
เก็บไม้เล็กๆน้อยๆนั่นแหละ
โดย ฝึกมาทางผม <laughs> ไอ้ด่าให้พี่น้องเลย
กับลูกกับลูกหลาน
เออกับอันยังก็น้ำผลสมะ
น้ำฝน
อยู่พุ่นมันคอยมีไม้แน่เนาะ
มันเขาเจ้ายังทางอยู่มันเห็ดเป็นสวนเมื่อไรเดียวนี้เขาจูดเขาเผาเขาเป็นสวนมัน
อ๋อ
มีบนเก็บ
มันบ่มีพื้นแน่เนาะบัดนี้เนาะ บ่ได้ดอกไม้บกว่าอย่าง สบายดีเด้อ
ไปดิ
ใช่จากไอ้หล่ะเพิ่นบ่ได้มานำบ่
มาเพิ่นมาลำหลัง
เลย
ที่เราจักมา
เต็มซาเล้งแน่ๆเนาะ
แม่
โอ้เก็บไม้พื้นไม้บกเนาะ
ไอ้บกไม่สารพัด
ไม่หลอก <laughs> สารสารพัดสารพี่ ได้หลายใช่เนาะน่ะ เอาเมื่อเฮ็ดจู้ไฟให้พี่น้องเลย
เราดังแต่ทานจะมาไว้แพง
แม่น
ใส่กัน
ทานก็บ่ได้ดังเลยเนาะบ่ได้ไอ้บ่ได้จูดแน่นอนนี่เพิ่นบ่ให้จูดบ่
บ่มีแล้วบ่มีคนจุด
อืม
มันพื้นก็บ่มีอีกซ้ำนะ เขาถาเขาแบบว่าเพิ่นดูดเห็ดเพื่อนมันบ่เลยแถวนั้น
แม่นสิเป็นชวนมันบ่ได้
พวง พวงกำลังสิดูดอยู่กับบ้านนั้น
ต่อไปก็สิมีพื้นจุนี่ล่ะนี่
แพงๆเนาะยังก็ดีเขาแนวมันบ่มีเด้
แม่น
น้อยยังในในต้นน่ะน้อยยังเลย พูนแล้วหลังคูสอง
งัว
ถามมายังล่ะ
เปิดมาหาเก็บพื้นไว้พี่น้องเอ้ย ใครดอกกิ่งไม้กิ่งตอกกันยังหลายอยู่เนาะมาพันไว้ โฮมไว้ให้พี่น้องเลย พื้นไม้บก พื้นไม้บกนี่เอาไปเฮ็ดทานป้าแตกโคบๆเลยเนาะ
งามแต่แต่ได้
งามงามอยู่ค่ะบ่ได้แตกบ่คำว่าแตกเลย
บ่นะ
ไม่จิกบ่เนาะหรือว่าไม่หยังเนาะ
แดง
ไม่แดงเนาะแตกเนาะ
ไม่แดง
อืม เต็มรถเลยก็เมื่อนะบัดนี่ มาน้องมูเพิ่นก็บ่อยู่ซับ
จักจะไปใส่ไปเร็ว
ได้ยินสาวบุญว่าอยู่ว่าเพิ่นไปดินบุญแล้ว <laughs> เออว่าเป็นแต่ม่วนแน่เนาะเห็นเขาเจ้าดินกะ
ยานอยู่ แม่หน้าดำหน้าแดงนะ
แม่นเฮ็ดหน้าดำหน้าแดงมีแต่คนแบบเฮ็ดตัวลำเลิศเด้ย บ่ได้ไปดินน้ำหมู่บ่
โอ้ยไปจะเตือ
สาวน้ำผลบ่ได้ไปบ่ เฮ้ยหน่อยใกล้ๆนึงไปโลดเป็นแต่ม่วนซับ แต่เดียวผ่านมากเป็นแต่ม่วนน้ำเพิ่นอยู่ได้
อ่า
<laughs> เป็นกลุ่มใหญ่ไป เพิ่นดินแบบพร้อมเพรียงเนาะอยู่บ้านนี่เนาะ
แม่น
อืม
มาผู้เดียว
มาเบิดมื้อนี่นะ
เออ
อยู่ในรถพู <laughs> เบิดดุเบิดเต่ามันบ่มีไผอยู่เฮือน ไปทางไหนก็ได้หอบมานำกันนะคำว่าเพิ่นอยู่
แม่น
คำเพิ่นโรงเรียนน่ะเออสิได้มากันสองคนก็พอ
มีเรียกปะเพิ่นไปหาเอาพื้นลูกดีกว่าเฮาดังจะทานวะ
แม่นแล้ว ถ้าว่าเฮ็ดแบบนี้ก็มันก็ ชุกไว้พร้อมแล้วเนาะ
สุกไว้พร้อมเฮาเอาทานใส่ละหยัดใส่ที่ละโดนต้องโดนกัน
มันลุกเลย
ลูก
แม่น ใครดอกมีผู้มาช่วยอยู่
อืมได้อยู่ เอาใส่นี่ลูกมันจังหรือว่าบ่ใส่แล้วใส่นี่แล้วเฮาก็ซื้อเอานี่มันจังบ่นักเนาะมันจังบ่นั่น
<laughs> อืม เอาเมื่อรอบนี้แล้วสิมาเอาอีกอยู่บ่หรือว่าพอแล้ว
พอได้เมื่อย
<laughs> เมื่อย ว่าแล้วเนาะ ขายังหลายใช่มั้งเนี่ยกิ่งไม้นะ คำลูกคนมันเนาะมาพันกองไว้กองไว้
อันผ่าเข่านี่พันเอาดนสำนีสำนีพอดี
อืม
อันนี้มันผ่าเอาโป๊ะโป๊ะ แล้วแขนเจ็บแน่
อ๋อ
นี่เจ็บงอนนี่ งอนไก่เจ็บ
เออเจ็บเหงาแขน
แม่น บ่ได้เป็นหยังได้บัดอยากเจ็บแล้วเจ็บ
บัดบ่เจ็บก็บ่เจ็บสิบ่
เจ็บกับบ่แห้งอ่ะมันแห้งป๊าดจนน้ำตาออกคนไหน
อ๋อมันเป็นหยังไปกวดหมอเพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดบ่
เพิ่นมีแต่เอายาแก้ปวดเพิ่นว่าแบบว่าประดงเสร็จนะแบบประดงเสร็จมัน
อ๋อ
เอายาให้กินกินแล้วครับ กินหลายกับเจ็บกับอันนั้น เจ็บอันแบบมาขลังเด้เขาเป็นหมักขลังเนาะนี่หมักขลังมันบ่
โดย
ถ้าเอากินยาแก้ปวดหลายกับ จากนั้นเลย
คือไอ้ล่ะคือว่าเป็นเหนียวครังบ่
หลานิ้วทงบีเด้
เหนียวทงวีบ่อ๋อ
แม่ หลานิ้วทงบี
บัดแม่เป็นเหนียวครัง
ซึ่งนิ้วไม่ครั้งที่อีกทงบีแม่หักบาทแล้ว แม่ปาดเลย
อ๋อแต่ว่าแผลเก่ามันแม่นบ่ เดี๋ยวว่าเฮ็ดเวียก ปาดคือว่าได้ปาดเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เนาะ
ปาดนิ้วทงนิ้วทงบีเห็นบ่ยังนิ้วมาไขลังเด้ยังบ่ได้ปาด
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นให้ไปปาดเพิ่นปวดเลยนะเพิ่นให้ไปปาดแต่แม่บ่ไป
คือบ่ไปซั่น
ไป ป้าเจ้าเจ็ดสิบกว่าปีเลย
เอาเฮ็ดได้ซะ
แต่นี่ก็ยังสามคืนจังได้ฟื้น
บ่
แม่มันสามเถื่อปาดสามเถื่อปาดเลยเด้ปาด แบบในสองขอนนี่แน่ แล้วก็ปาดตัวนี้แล้วก็ปาดนี่ดิ
ว้าเตอสามแผลเลย
แม่สามแผลแล้วมันกะจักสีซ้ำได้ไหนระยะแน่
<laughs> แม่แล้วกับอายุเฮาก็หลายเลยเนาะ
เอออายุก็เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเลย
ยันทนบ่ได้คือว่าเนี่ยเนาะ
ทนยันทนบ่ได้แต่นั้นยังสามคืนเกือบบ่ได้
อืม
พอเฒ่านั่งของมักอยู่หัวเมื่อมาน้ำตาตกพึกๆอยู่
คือมีแต่หมองปาดแท้เนาะ คำว่าปาดนี่ก็พอแห้งได้เนาะคลังกะ
แม่ ยันบ่ยัง บ่ยังคือในป่านอันนี้มันยากกว่าป่านเนี่ยตัวนี้ไหน
อ๋อแบบนี้เพิ่นใช้ยาสลบอีกเนาะ
มัน อ๋อ
ให้เห็นว่าผลบ่ได้ปาดหยังบ่เจ้านะ เจ้าต้องปาดไขมันอย่างเดียวจ้ะ <laughs>
ปาดไขมันอย่างเดียวมัน
แม่น ยังหน่อยอยู่เนาะกำลังขึ้นหอยพี่น้องไง
เฮ้ยบ่ปาดแล้วมันบ่กินอดเอาบ่กิน
ลดว่าลดทุนลดทุน ออกกำลังกายแล้วตื่นเช้ามานะยังก็เห็นว่าเจ้าเห็นว่าหนังยางนะเห็นเต้นกระโดดไปกระโดดมา <laughs> อ่ะถ้าลดทุนนี่ว่าได้เนาะ อืม แต่ลดได้อยู่ได้ยังน้อยยังหนุ่มใช่นะนะพยายามลด พากันเมื่อได้แบบนี้เนาะ
เราจะโกนจนเนื้อให้ ได้ละขาด
อันนี้ก็
เอาไปไปไปหาตัวบอลเขาหัน
<laughs> อันนี้เมื่อพันเห็ดเฉียนเลย กักกันเลย
อันไปเอาของน้องโมมาสิมาพันนั่นเอพันปอกปอกปอก
เอ้ยน้องโมเพิ่นบ่เอาเลยล่ะ เพิ่นมีหลาย เอาเมื่อพันเห็ดอ้อยไผ่ซะ <laughs>
เอาขึ้นไปสิเดเอิญโมโมกะ
อืมเพิ่นนะหุ่นวางไฟเพิ่นไหน
แม่นแล้วคนเพิ่นมักอยากเบิ่งแน่นะ
แม่น
จะไปขายยังบ่ได้ไปขายยังเนาะรถเพเลยเนาะ
ว่าเลยเนาะ แม่นบ่มีรถไป
แม่ว่าแล้ว อยู่ในหันตัว ที่บ่เหี่ยวเลย
ยังบ่ค่อยหลอกปานใดเนาะ
ยัง
อืม
มาสิโกเข่งได้
อื
บ่เป็นโกโก
ม อยากแข่งไหมไหมแข่ง
แข็งแหละ
จุได้เติบบาทนี่เนาะบ่สิเบิด
แล้วเพิ่งจะมาอีกตัวหนึ่ง แบบนี้แบบมันพันเท่าพันบ่ได้พันแล้วปวดเขายากยากเลยนะ
อืม
โอ้ยบ่ได้
คือว่านั่นมันอันนี้เนาะ เป็น
นั่นแหละลูก
เป็นประดงเส้นดิ
ไปดงเสร็จแล้วมันจัง
ไอแบบ
ผ้าไว้ใส่วะ
แบบไปเป่าไปอย่างได้เคยเป่าอยู่บ่
เอาไว้ละ ยังบ่ได้เคยมีแต่มีแต่ซื้อกินยากับทายาผม
อืม
เบิ่งเหือนี่ก็เหือลายได้ เหือลายเลยแพ้ได้ นี่ว่า เพิ่นให้กินแบบอัน เป็นซองเป็นหยังเด้
โดย
ตัวเหือลาย สมมุติเรานอนกลางคืนนอนหัวเมือมาแล้วก็ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วก็โตนะ เสางาบงาบงาบไป
อื ม
เนี่ยนะเข่าเลย จักสิปัววิธีใด
โน เฒ่าก็ยังยังบ่อยากไปง่ายแล้วเนาะ
บ่อยากไปอยู่ห่างแต่เด้เฮ็ดได้แต่นะ
<laughs> เออเบิ่งลูกหลานซุมื้อนี้แก เดี๋ยวเบิ่งอนาคตของลูกของหลานได้เนาะอีกอยู่หึงแล้วอะ
ร้านกะขั้นเจ็บแล้วกันไปนั่งใกล้ๆได้ภาษานิดหน่อยเนี่ย
โดย
มาแล้วก็มาบีบแขน ตาจะตายเด้อ ตาจะตายเด้อแม่เด้อ
<laughs> อย่าไปตู้ตายบ่
เอ้ยเนี่ยแต่น่ะตายได้ อยู่นะเฮา
โดย รถไฟสมาเนาะ
สละติแม่น
บ่คือรถคันสีขาว
เออ
อ้าเนาะจะแม่นไปบ่ยาวบ่นะ แม่นบ่คือบ่ยาวแท้ วัดพื้นแต่แม่นห้วยพี่น้องบ่ยาวกับผู้ใดหั่นน่ะ บ่ตูนประธานป้องว่าซั่นโอ้โห คิดว่าผู้ใด <laughs> ว่าสำเมื่อซะเนาะบัดนี้
พอยังเนี่ย นี่นะไปกินข้าวหัน
มาดิดน้ำแม่ตู้ให้พี่น้องเลยพอดีน้ำมูมาอยู่ก็เห็นแม่ตู้แล้วเก็บพื้นก็ได้ย่างมาเบิ่งแล้ว บ่ได้มีหยังเลยมื้อนี้ก็ได้ <laughs>
น้ำก็เอามา น้ำก็บ่ได้เอามาว่ะ
น้ำบ่กินน้ำบ่
โอ้ย
พอน้องเปลวเพิ่นซื้ออยู่ในรถเหลืออยู่สองขวดเดี๋ยวจะเอามาให้แต่ขวดเด้อ ซื้อไว้ติดรถไว้ให้ลูกไว้ลูกสาวเพิ่น <laughs> ไปย่างมาหากันแม่พี่น้องแม่น้องเปลวบ่ได้บอกอะไรว่าแม่น้องเปลวถ่ายคลิปอยู่เนาะ
มาเอาอยู่ สวัสดีพี่น้องเอ้ย เอากันในนี่ด้วยเนาะ
สบายดี
โอ้ ข่อยคิดว่าผู้ใด
นะ
ยังรถเจ้าคือคนละสีแท้
มากันนะ
รถเจ้านี่
มา
ไม่นี่คือแดง
โดย
ไม่นี่คือขาว คือกันกับคนแท้เนาะ
ผู้ไปท่าผู้ไปฮับนี่สี่ประตูวะ
บ่
บอตูนไปฮับบ่มีอย่างเลย
<laughs>
ฮ้อนอยู่ดอก
อ่าเนาะอาสาเดี๋ยวมาคอยมาเว้าน้ำเอาน้ำไปให้ทางยายพอก่อนเด้อ
โดยโดยโดย โอเค
เผยบ่ได้น้ำมา
เราเอามือเฮ็ดหยังอันนั้น
เอาเมื่อจุไผ่แล้วอ่ะ
มือจูไผ
เออ
แม่น เพราะว่าจุจุแต่เต่าก็บ่ไหวแล้วมันแพงแล้ว โอ้หันมาทางลูกสาวบาทเลยเบิ่งแม่ขอน้ำได้ขวดหนึ่งลูก สบายดีลูก เบิ่งสภาพ <laughs>
โอ้ยชิวันพง
เฮ้ยเนาะไปแม่พี่น้องเอาน้ำให้ยายเพิ่นก่อน เฮ้ยเนาะดีแล้วพอน้องเปลวเพิ่นซื้อติดรถไว้ <laughs> อ่ะ
เบิดแล้วบ่จักได้หน่อยดิ
อ๋อยังเหลือขวดหนึงเอาไว้เพิ่นกินได้อยู่
ก็มาขอบใจเด้อ
เลย <laughs> และต้องพกน้ำพกอย่างไรมาเลยมาออกกำลัง
อ้าวมาหอพี่พันแม่ลืมเอาน้ำเอาลงมาโปงไว้ลืมป่ะ
<laughs> ขาดข้าวนี่ยังอดได้เนาะอดน้ำนี่อู้ยบ่ได้เลย
แม่ เมื่อยละห้อยได้
แม่น บ่อยๆต้องได้แหละ ว่าซะย่างไปหาทางนั้นก่อนบาทนี่
อือหือขอบคุณขอบใจหลายๆ
โดย <laughs> แหละออยไว้หลายเติบได้มือเติบบ่นี่
แม่น
บ่ได้ไปเอ็นี่ฝนตกบ่ได้กั้นเอิงบ่
โอ้ คือการอยู่ในใจ
<laughs> เห็นว่าคือว่าแถวนี้มันบ่มีหนองเนาะ
แม่น
<laughs> ป้าสาวให้พี่น้องถามไปตู้ <laughs> เอ้ย
บ่ได้แสงขึ้นบ่
สุดอะไร
ดูแล
สุดแล้ว
ใส่ ใส่ฟิลเตอร์ให้เด้อหน้า
จี้ใส่เจ้าคือมืดแท้บ่
หน้าแห้งดำอยู่ อืมเสียนหา
จะมืดจังบ่ <laughs>
<laughs> เสียนหาก่อนฉัน
เสียนหาว่าก็ยังมืดอยู่เลยน่ะ
<laughs> เออ อย่าลืมอย่าลืมใส่ฟิลเตอร์ให้ข่อยได้เออมันเนาะเอาขึ้นจับเจียงโอ้มืด
เออ โอ้ย สุดได้ได้ล่ะสุดเท่านี้
เออ บอก บอกเจียง เบิ่งให้นะกว่ามันคือมืดแท้
ใช่มาเบิ่งอยู่มายืนเบิ่งอยู่หั่นแต่ว่าเป็นน้ำประธานป้องบ่จัก
อ่า อย่าเป็นน้ำข้นได้เป็นน้ำข้นข่อยเบิ่งนี่
โอ้ยบดพื้นแต่แม่นบ้านนี่
<laughs>
<laughs>
เนาะงงแล้วงงแล้วเรา
เออ อ่ะมันมืดได้เด้งแสงจนสุดกันยังมืดอยู่
มันมืดมัน อืม
บัดพอเสียงไอ้สีขาวเข้ามาเนาะ
เจ้าเข้ามาปุ๊บแล้ววันนี้ข่าวแสดงว่าข่อยนี่ดำ <laughs> โอ้ยจะได้ได้เนาะ เออ
<laughs> เออ
เป็นอะไรฉันเนาะ
ว่าหยอกประธานป้องเลยพี่น้อง <laughs> เป็นที่ไหนเนาะ
เออ
ชีวิต บ่ค่อยเห็นเสมอเลย
เจ้า ยอดตุเตือก็เกิดเพิ่นแล้วน้องปลาเพิ่นก็บ่ได้คอยลงมานั่นนะอันมื้อ
คือ อ๋อ
มีงานมีงาน
นี้ก็
งานหลายเนาะ
เจ้ามื้อนี้ก็
งานบุญบั้งไฟเด้
ถือโอกาสจ้ะมื้อนี้ก็ได้
ก็เลยเฮ็ดหน้าเพิ่นเนาะ
อืมมา
ปกตินี่บ่มีงานนี่คือสิบ่ค่อยเห็นหน้าเพิ่น
ยากแหละ
อ้าวจำมาได้ได้เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้แล้วนะ
ขึ้นขึ้นแล้ว
ฮะ
อืม
ค่ะพันศรีภรรยาเรามาอยู่บ้านอยู่สองเลยแล้วเป็นได้ไดเนาะเบิ่งอยู่
อืม
ฮะ
จักไปได้ซุมื้อนี่
อืม ก็
ตุ้ยที่เลยเนาะ
โอ้ยก็คือกันแหละ เอาเจ้าจักโลอ่ะ
ตอนนั้นนี่ตอนไปติดอยู่มุกดาหารนั่นหกสิบ
อืม
หกสิบแปดโลเนาะ
หกสิบแปด
แม่น
เจ้าหลายก็ข่อยอยู่ ข่อยหกสิบสี่นี่
เจ้าคือสิบ่อ้วนนั่นล่ะประธานป้องเอ้ย
หยุดตรงนี้ละ พ่อช้าข่อยยังว่าอยู่เอากูนี่ก็รับบ่ได้หรอกทำนี่ก็ยังอึดอัดอยู่ได้ดี
เมื่อยเนาะ
บ่มักเนาะบ่เสีย
แบบว่า คือแบบเขาโจมของน้องรักได้นี่แป๊บเดียวได้เมื่อยไว้ชับ
อ้าว หอบหอบขึ้นเลย
โมแมนโมแมนหรอกชุมเจ้าตื่นเช้ามาชุมเจ้าต้องหาแนวเฮ็ดเด้อ
กำลังกายบ่
แม่น
มันมีส่วนก็
อันนี้ชุมเจ้าลุกขึ้นมาบัด
เอาเดี๋ยว
ชุมเจ้าบ่เฮ็ดสิว่ามันก็ นานๆที่ประจบประจับสิมันเมื่อย
อ่า
มีส่วนนะ
ใกล้สิไถนาเด้เด้
หม้อเลย
บ่ได้ไถบ่
เติมหนึ่งอยู่เลยเนาะ
ใกล้เลยได้
<laughs>
เอ้ยโอ้เพราะฉะนั้นเราก็บำรุงไว้อ้วนไว้ก่อน
จุ้ยไว้ดีแล้วติ
ตุ้ยไว้ดีแล้ว แต่จ้อย
เออตุ้ยลายครบลานขึ้นนั่นแหละ
ก้มดันกันตาแวงแน่เนาะ
เออคือว่าได้เนาะ ระวังแต่ความหลั่นได้อ้วนได้ก็ได้
แม่น ว่าไปก็ดีนี่แม่งอยู่เป็นห่วงแล้วอยู่กันยังว่าน่ะ
<laughs>
เห็นแล้วลุยลุยอยู่
โอ้ยยามหลายยามหลั่นกินน่ะ
อ่า
ห้องนี้บ่ได้ยินเวลากินน่ะ <laughs> เฮิงเฮิงเติบเฮ้อ <laughs> เวลาเรากิน <laughs> ขัดจังหวะ
อ่า ขัดจังหวะแล้วเด้ ขัดจังหวะเพิ่น
แฮมอันเรื่องกินนะมีแต่ <laughs> เราบอกว่าละหมูเลยอืมอย่างเดียว
แม่น <laughs> ไปทางใดเบิดนี่เนาะคือเงียบแท้
บ่ฮับชับ
บ่ฮับจ้ะ
โทรฮับกินนี่พูด อยู่ แม่กับลูกอ่อนเพิ่น
สามโมบ่
เอ้ยคักแล้ว
ผ่อนอยู่พุ่นบ่
เพราะว่าชี้กล้องใช้เฮือนโดด มาเด้อมาเด้อบ่ได้ยิน
อืม
บ่ได้ยิน หัวชี้เหี่ยวว่า นี่นะให้ของมือให้
เออเออเออ
บ่ได้ยิน
ใคร
โอ้
คือว่าแล้วเนาะ
บ่
หนุ่มโม
เวลาคนกำลัง
เด้
ได้
ม่วน
เนาะบุญเด้เราก็บ่ติเรา
แม่น
บุญกับบ่ติ
เด้ว่า อ่า
ว่ามีแนวมามอบให้เราโดด
อืม
ก็เลยว่านี่ได้ฉบับนี้ไม่ได้สิไปหาครอบครัวอื่นพุ่นละ
อืม
แต่จังบนมาไหม
เรา
ถ่ายเรามาก่อน
เรายังบ่มาเนาะ
มื้อนี้แม่นมื้อสุดท้ายซั่นบ่บุญ
สุดท้ายท้ายสุดมื้อนี้
อื
มันจะถ่ายได้บ้างบ่
ม
แม่
สองมื้อบ่เพิ่นมีอะ
สองมื้อมื้อค่ำเมื่อคืนนี้
อ่า
เมื่อคืนนี้ก็ เพิ่นเล่นกันหลายอยู่ได้เมื่อคืนนี้เออ
อื ม
บุญใหญ่บุญประจำปี บุญบั้งไฟ
ไปได้ใช่
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเนาะ
พอแล้วโอ้ย ฉันฮอดม่วงฮอดยามก็ได้
เอาไปแล้วไป
<laughs> ฮอดม่วงก่อนจังว่ากัน
ว่าแล้วก็เขาเจ้าดินนี่เนาะพร้อมเพรียงกันดีๆบ้านนี่
ฮะ แม่นแม่น
ม่วนได้
อืมดินไปแต่ม่วนคัก
แต่ละ เรือนแต่ละหลังมันหนด พร้อมเพรียงกันม่วน
แม่น ส่วนมากมีแต่ผู้ชายเด้
เขาเขาเจ้าเอาเฮ็ดแบบว่าเอาต้นตำรับเนาะต้นแบบ
มีแต่ใบไม้ใบตอกอยู่นำแอวหั่นน่ะเดี๋ยวโอ้แต่ม่วนซับ
กำเนิดมัน
มัน <laughs> เห็นว่า ฮัด
เออยังนะ
ยังอันนั้น
โอ้ยเนาะขออนุญาตเพิ่นบ่น่ะ เข้าไปบ่ได้อนุญาตออกมาอนุญาตบัดนี้ <laughs> ย้านเพิ่นบ่ฮู้
อะไรก็
อะไรมาซะ
อะไรมาซะ
ครับตอนเข้าไปนั้นมิตรนามวะ
ออกมาดิฮะ
บ่บ่แม่น
เฮ้ย
<laughs> บ่บ่ถือ
ตอนเข้าไปแล้วพอดีน้ำ
เออแฟนเติร์ดเติร์ดก็
มันออกมาหรอ
น้ำไม่น้อยก็ก็ว่าเจ็บบ่
พี่ตะน้ำ
เฮ้ย ตอนเข้าไปมุนหนาอ้าเข้าไปแล้วพี่น้อง
เออ
ไปไว้มาช้าเพิ่นว่านี่แหละ
เดี๋ยวมาซะ
แม่นเด้ไปกินจังกันมา
ฮะ
กินจมบ่
จะไปยังซะ
เมื่อวานนี่บ่
เออ
ออกคนมื้อนี้
กระเพาะ
อ๋อแม่นเด้
ถ่ายสาดเนาะ
เฮ้ย มานั่นบ่ กีกีบ่
มาชั่นแล้ว
เออ
สิฝากลูกฝากเต้าไว้น้ำลูกน้ำผัวแล้วบัดนี้
อ่า
บ่อยู่ซับทางนี้อะ
พอช้ามื้อนี้ติ
ขอซาบัดนี้ว่ะ
อ่า
นี่คือเป็นอันนี้บัด
ใช่
พิจารณารถเจ้า
เดี๋ยวลูกไปน้ำพัวบัดนี้
เออเดี๋ยวรู้ว่าผัวมันเปลี่ยนอะไร
ประมาณนั้นแล้ว
เจ้า
โอ้โหเมื่ออะไรทางนั้น
ป้าไปเจ้าจับมาแล้ว ข่อยมากินนี่อาโก้
เออมาคอยเมื่อเด้อ
โดย
เจ้าจำเมียบ่ได้รอดกันไปนะ
เป็นไง
ลำลูกทุ่มอยู่
อืม ขี่ผ่านมากินก็บ่ยาว
ไปแล้วอัน
ฟังหัวควันเพิ่น
เราย่อมนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
เอ้ย
หาบ่เห็นเนาะ
อ่าเว้นเราย่อมนี่
เสือเมียหายได้เนาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย มือดินมือนั่นมาแล้วบ่อยู่ซับ
แม่น มือเพิ่นดินเพิ่นเที่ยวคือว่าแล้วมือกินมือสุดท้าย
ให้คอยเป็นสามูแทนได้บ่
ฮะ
ขอเป็นสามูมือหนึ่งได้บ่
อยู่แทนบ่
สิไปนั่งรับของอยู่เฮือนเท่านี้นะ
เอาแบบนั้นบ่
อ่าก็ คือนี่ นับไปใช่ไปอยู่เนาะ
พาลูกใช้รถเข็นอยู่ไปเต้นเลย
เอา พูดได้และกะเราอยากผ่อน
นั่นช่วงประมาณพักหนึ่งพอได้ใช่กันเนาะ
ขายเครื่องบ่
<clears throat> จักหน่อยเพิ่นแหละ
แม่น
ไม่เราไปขายเครื่อง
มันออกจะหล่นมาจาก
บ่ได้ขายแล้วต้องไปเบิ่งนี่แล้ว
อืม
โทรหาอะไรได้บ่ยากกินนี่เปิดกล้องใช่
อืม
ข่อยเปิดกล้องให้เฮือนขอกมือใช่
อ่า
มาไวๆเด้อ
อ่า
บ่ได้ยิน <laughs> มาไวๆบ่ได้ยิน <laughs> บ่เท่านั้น
เพราะว่าเนาะเสียงเก๋กำลังเข้าหูเนาะบ่ได้ยินได้
กำลัง เรากำลังม่วนเด
เอ้
เนาะเฮ็ดได้ซะ
อ
มาสิได้สมเฮากะประตูนี่ก็มืออะไรเฮากะ
เออมาเบิ่ง
เออแล้ว แล้วฉันจะมายังฉันจะมายังไงนะ
มาดินบุญ มาดินบุญ
มาเป็นบุญ
มาให้บุญแล้วเนาะ
บุญใหญ่เด้
เออ
ไปทางไหนพี่น้อง
ประมาณช่วงแรงๆแล้วคันว่ามันมัน
ดินบุญ
บ้านนี่ก็เป็นตะมวนนะบ้านเนาะ
เพื่อนซ่านเราถูกเจล็อกไว้เลยล็อกไว้
เป็นตะมวนอยู่วัน
แต่เรามา
บ่ได้มาเมื่อวานเลย
มาบุญพาลงไปดำคือ ดำแต่ <laughs> งานก็ดำ
อันล้ำเนาะ
โอ้สองร้อย
ลำจนตกใจโอ้ย
ดำสมมติดำดีดีวะ
เนาะ
เท่ลำว่า
ลำชมชื่อดีกันจังหวะน่ะ
ล้ำไปแล้ว
ไปทานแค่ไปทานงานดำก็ดำดีวะ
เออ
อืม ลำไปชิแล้วพี่น้อง
ผู้นั้นเนาะผู้ไปย้อนผู้นั้นสั่นสมองบ่มาก็ได้
โดย
ไม่ใจจะไปหาทั้ง
อาซะ
จิตก่อน
ไอ้ก็
แต่ว่าบ่อยู่
ไปกันบ่นั่นก็ได้
ไปคือการพุ่นเจอแล้วอยู่ทางพุ่นทาง
อ่
ยังไกลแต่ละ
เข้าพุ่น
าน
มันไกลนั่น
โอ้ขาออกไปก็เห็นเอื้อเพ่นได้ย่างผู้ดิขี่รถจัก
อ่า
จิต
ช่อนกับผู้ใดน่ะก็อัดสามเลย
อ่า
บ่ได้สาน้องสมโบบ่ได้ค่ะ
บ่มีพายุสรุปแล้วมีพายุ
ตัวโบก็บ่อยู่
อ้าวเพิ่นรวบสำรวจว่าบ่ได้
แม่นเราว่าประธาน
น้ำใสกับบ่อยู่
น่าขี่มาคือนี่บ่เห็น
นี่ไปอยู่คนได้มั้
อ่า
อ่ะ
นี่
ว่าเนาะไอ้เนาะ
แต่ได้สิย่างเข้ามาใหม่เด้
ฝนบ่ตกก็ค่อยบ่ย้านเนาะถ้าฝนตกมันติ
อ่าเป็น
ตามกระสอบพุ
เข้าบ่
นี่
อ๋อ
มานี่บ่แห้งแล้ว
โหรับทำไม
จบหมด จบหมดสามงาน
ลูกแล้ว
ยืงนี่
เออ
เดี๋ยวได้สะเนาะเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยววนออกก่อนเนาะวนไปเบิ่งก่อนอันนั้นก็สิจังว่ากัน
อ้าวโอเคสาวให้พี่น้องเลย
พ่อเราก็อยู่หัน
นี่แหละ
ได้ยา นั่นนะ
มาวันนี้กับพ่อทางบ่าวยาว
มาชื่อดอกพี่น้องเลย
ประธานปังอังปังอังล่อง <laughs> ปังอังล่องอะไรข่อยห้องจ้ะนะปังอังล่อง
มาชื่อ มาเล่น เอิ้นรถอะไรก็เอิ้นไปก็บ่ได้ซีเรียส
<laughs> วันนี้เสียเนาะ
เดินมันโหลดติ
แม่น อ่าเอิ้นบ่รถ
โอ้ยเนาะ
อืม
แต่สมัยที่เฮียนเจ้าจะมีน้ำไอ้ในหลายเกาะหมู่ในห้องเจ้านะ
ฮะ
ตอนที่เจ้าเฮียนไหม
สยาฉันบอก
สายยาให้เจ้านะ
แต่ญาตินะ
แม่น สายยาตอนเฮียนแม่
เอ่ อจังได๋ก็เพิ่นเว้าข้อยก็ลืมเด้ ว่าเพิ่นเพิ่นมีให้ข้อยอยู่
ต้องมีทุกคนอยู่เลยเนาะ
นี่แหละจำบ่ได้ละ <coughs> คิดเบิ่งก่อน จำได้อยู่บ่ บอกให้แน่
เอานี่ก็เฉพาะข่อยห้องผู้เดียวข่อยเนาะแต่คนอื่นข่อยบ่ฮู้ว่าเขาตั้งฉายาให้เจ้าได้ได
มีอยู่นะแต่ยาก็มีอยู่
โอ้ยเนาะไปไปซะ ตามนั่นแล้วไปแยกย้าย
ไม่ใช่ ฉายาให้ข่อยข่อยห้องเจ้าตอนนั้นกะตุนอัน
ไปนี่
มา
ติ่นได้ข่อยห้องเจ้า
แม่นนี่นะ
มามานอนในนั่นตัวอยู่ได้จ้ะ
แม่นดิอ่า
มามาเพื่อนน้องโมเทแรกกับ
เออ
บ่อยู่เด้อ
มักเอิ้นอยู่
แม่น
อยู่ครับ
อ่า
เรียกภาษาอะไรล่ะบ่บ่แม่นเนาะ
ใช่
สารมนบ่
ใช่อันนี้
ป้าสาวให้พี่น้องอ่ะสบายดีป้าลุงเพิ่นแน่อืม
มาแล้วแล้ว เจ้าเจ้า
เออเด้อเอาพี่น้องเด้
เออ
สบายดีเด้
อสบายดีพี่น้องเลยเนาะ
อ
ให้พี่น้องนะมาวันนี้กับพ่อสองบ่าวเพิ่น
เดี๋ยวทั้งเวลา ได้ให้ทั้งเวลาไปนำมาก่อน
บ่ดิดบ่เซลน้ำเพิ่นซักหน่อยให้พี่น้องเลย แต่ระวังรอน้องโมน้องโมก็ยังบ่ทันได้มาเนาะให้พี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศธรรมชาติได้หนึ่งให้พี่น้องเลยเนาะ โดยก่อนอื่นก็แม่น้องเปลวก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มเศร้าของแม่น้องเปลวมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี